Good morning. Good afternoon. Good evening. สมมุติว่าขณะนี้เป็นเวลามืดค่ำแล้ว นักศึกษาต้องไม่ใช้คำว่า good night นะคะ เพราะ good night ไม่ใช่คำทักทาย แต่จะใช้เพื่อการกล่าวลาเท่านั้น อย่างเช่น ศักดิ์และสี พบกันที่ตลาดตอนค่ำ ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้าน ทั้งสองคนจะร่ำลากันอย่างนี้ค่ะ ศักดิ์จะพูดว่า It's very late. I have to go now. สีตอบว่า Good night. ศักดิ์จึงตอบกลับไปว่า Good night. อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ที่พูดถึง Good night ภาษาไทยมักแปลว่า ราตรีสวัสดิ์ เมื่อสีกลับถึงบ้าน ก็อยู่พูดคุยกับทิพย์ลูกสาว จนถึงเวลา4 ทุ่ม สีเห็นว่าดึกแล้ว ทิพย์ควรจะเข้านอน จึงพูดกับลูกสาวอย่างนี้ค่ะ It's time to go to bed. Good night. ทิพย์ตอบว่า Good night.